ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ ธรรมาธิปไตยนี้เป็นธรรมที่มันเกิดพร้อมโลก ก็คือเกิดพร้อมเรา เขามีกฎกติกาแค่หกข้อ หกข้อนี้ก็คือศีล ละธรรม ถ้า เรียกบ้านเราก็เรียกว่าธรรมวินัยมีแค่สองข้อแต่ขยายข้อละสามอย่าง ถ้าเรามีธรรมวินัยเราไม่เบียดเบียนใคร ใครไม่เบียดเบียนเรานั่นแหละ อยู่อย่างสันติ มี มีอะไรก็แบ่งกัน ให้เท่าเทียมกัน ทุกคนเกิดมาเท่ากันหมด ไม่มีใคร เป็นใหญ่ ตัวใครก็ตัวเรา เราไม่เบียดเบียนใคร ใครก็ไม่เบียดเบียนเรา ทรัพยากรของโลก เราก็ต้องแบ่งทุกผู้ทุกนามให้เข้าถึงธรรม ถึงธรรมก็คือถึงธรรมวินัย ต่อต่อไปจะไม่มีใครจน ในบ้านเมืองเรา เพราะว่า ทรัพย์สมบัติของโลกที่เราสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ทุกภพทุกชาติมาถึง สี่พัน ปี ยุคละ สี่พัน ปี หมื่นกว่าปีวันนี้ ทรัพย์สมบัติของเราที่ได้ ย้ายจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านหลังใหม่ ย้ายจากบ้านหลังใหม่ไปอยู่บ้านหลังต่อไปเนี่ย จน หมื่นกว่าปีแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน ปีแล้ว แต่สมบัติที่เราทำไว้มันเป็นของโลก มันเป็นของโลก แต่คราวนี้เราจะเบิกทรัพย์ที่เราเคยสะสมไว้ทุกภพทุกชาติมาใช้ในชาตินี้ ถ้าเราแบ่งกับ แบ่งให้มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม บนผืนฐานธรณีนี้ที่ได้ลงทะเบียนเนี่ย แปดพันสี่ร้อย ล้านชีวิตเนี่ย จะใช้ไปถึง สี่พัน ปี เฉพาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้สมบัตินี้ถึง สี่พัน ปี แต่อายุเราเขาตั้งมาให้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเท่านั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนี้ก็คือ สองชั่วโมงบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่คราวนี้เราจะเอาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ลงมาไว้ที่ผืนฐานธรณี ก็คือเมืองแก้วไพฑูรย์ หรือเมืองไพฑูรย์คีรีนคร เกศแก้วเกศเกษาจุฬามณี มหานครแก้วสยามรัฐ ใครเคยได้ยินบ้าง หรือเรียกสั้นๆก็คือเออ เมืองสังขะ หรือเมืองแก้วพระนิพพาน จะมีพระมหาจักรพรรดิ ที่จะลงมาปกครองชื่อสังขะ ในนามเบื้องบนก็คือแก้วรัตนพลเปล่งรัศมีแสงทองเทวะ วิติตวานมชากโลเป็นผู้นำเหล่าทัพ ทั้งสามแดนโลกธาตุ เป็นผู้ ก่อตั้งเมืองแก้วพระนิพพานถึงเจ็ดสิบเจ็ดเมือง แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปนั่ง บัลลังก์บน เลือดเนื้อของประชากรได้เราถึงต้องมาสร้างให้ประชากร เป็นแอตมาก็คือเป็นอมตะอย่างเราไม่มีวัน สูญสิ้นสลายจะอยู่บนพื้นฐานธรณีหรือเมือง ชมพูทวีปไม่มีการหมดอายุประเทศ นี้ก็คือแดนชมพูทวีปเป็นตัวแทนของเมืองหลวงหรือเมืองเอกของโลก อันนี้หมวกสีแดง ประดับเพชร หมายถึง ผู้บริหาร ระดับ ตำบล ระดับอำเภอ แล้วก็ หมวกสีดำ หมายถึง ทหารพัฒนาตำรวจพัฒนา จะมาอยู่ใน คู่มือการบริหารก็คือสีเป็นผู้แบ่งแยก การ ดูยศตำแหน่ง หมวกสีขาวคือ ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัด จนถึง การเปลี่ยนหมวกมาเป็น ระดับเพชรก็คือมงกุฎเพชร นั่นแหละก็คือขุนหรือว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของพวกเราตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันวันนี้เราก็จะทำกุศโลบายขึ้นมาเพื่อให้โลกรู้ว่า ทำหรือว่าตำแหน่งนี้มันมีของมันอยู่อย่างนี้ ไม่มีคนใดคนหนึ่งตั้งขึ้นมาแต่เรามาพร้อมตำแหน่งก็คือมาจากเมืองแก้วพระนิพพาน มาจากเมืองแก้วพระนิพพานนี้ เรามาแบบไหนเราก็มาเป็นธาตุอากาศ มาแค่ ญาณทิพย์ ญาณทิพย์หมายถึง ตัวรู้หรือญาณอย่างรู้ต่างๆที่มาเป็นแค่ อายุของเราก็คือ เป็นลมหายใจมานั่นเองแต่มาบวกกับ ธาตุธรรมธาตุธรรมก็หมายถึง อยากทำให้มันรู้ ว่ามนุษย์ ทำไมถึงอายุสั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนเราจินตนาการหรือว่ามโนยึทธินั่นเองเราไปเห็นเขามโนเราก็อยากลองเป็นดูพอเราไปกินง่วนดินเข้ามาหรือว่าเชื้ออสุจิก็คือน้ำนม ของดินหรือว่าง่วนดิน คราวนี้เราก็เลยกลายเป็นธาตุหนัก เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้เหมือนเดิมเพราะ ถูก อวิชชาครอบงำเข้ามาในรูป รูปก็คือเกิดเป็นรูปก็คือเกิดเป็นตัวตน เวทนาก็คือมี ความคิด มีความอ่านที่มันเกิดเป็นเวทนาสัญญาก็คือเรา ลืมเลยว่าเราเป็นใครมาจากไหน เราเป็นฝ่ายแสงมาจากเมืองแก้วพระนิพพาน บางคน ไปจอด ยานไว้ที่ ชั้นดาวดึงส์ชั้นสี่ก็มากับเขาเกาะมา เวลา เซียนไปส่งสาร ก็มากับเซียน ก็เลยลืมว่าตัวเองขี่ดวงแก้วมา ทางนี้ก็กลับไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถูกอวิชชาครอบงำหลง หลงก็คือการปรุงแต่งของจิตวิญญาณนั่นเอง พอเรามีสัญญา รูปเวทนาสัญญา การปรุงแต่งของพวกเราก็คือ สังขาร เรียกว่าการปรุงแต่ง หรือว่าการละสังขารก็คือละจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านหลังใหม่เท่านั้นไม่มีการตาย จิตดวงเดียวเท่านั้นที่เดินทาง ไปเป็นวัฏจักรเหมือนอยู่ในตู้ปลา แต่คราวนี้เราจะออกจากการปรุงแต่งก็คือออกจากสิบสองนักษัตรทั้งหมด ขึ้นมาเป็นพระอริยะพระแปลว่าผู้ประเสริฐอริยะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตื่นแล้วไม่กลับลงไปอีกเพราะว่าเรามีจิตวิญญาณที่ควบคุมการปรุงแต่งทั้งหมด เราหาอะไรกัน เราหาแค่ประสบการณ์ในการเดินทาง แต่ต่อไปเราจะไม่ต้อง ย้ายจากบ้านหลังนี้ไปสู่บ้านหลังใหม่ไม่ต้องไปเริ่มต้นเป็น ทารก คำว่าทาแปลว่า ใส่สี เปลี่ยนสีใหม่ ลกแปลว่า สกปรก ใช่ไหม เราไม่ต้องกลับลงไปเป็นทารกหรือว่าไปเล่นสิ่งสกปรกอีกต่อไปอยู่ในไหน อยู่ในประตูมิติหรือหลุมดำ เพราะว่าเราจะทำลาย การเกิดแก่ เจ็บตายทั้งหมดด้วยสิบสองนักษัตรของเราจะไม่มีสัตว์เดรัจฉานมาอยู่ในสังขารเราอีกต่อไปทั้งสิบสองอย่างเขาถึงสร้างกุศโลบายขึ้นมาสิบสามอย่างเพื่อแก้กุศโลบายที่ฝ่ายมารมารแปลว่าผู้ภาคความดี ภาคเอาการปรุงแต่งมาใส่ให้เรา ต่อไปนี้เขาถึงสร้าง วิทยาศาสตร์ขึ้นมา ทางมารอยากได้อะไรเราก็จัดให้ คราวนี้มารเป็นคนทำ ทำอะไรล่ะ ทำเตียงแสงหรือเตียงวิเศษขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้เราเป็นแอตมาหรือเป็นอมตะนิรันดร์ ร่างกายของเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวจนครบ หนึ่งพันแปดร้อย ปี ถ้าใครอยู่ในห้วง ที่การทดสอบนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ปี ยังจะสร้าง เป็นอวิชชาอยู่ เขาก็จะให้ท่าน ลงหลุมดำไปตลอดกาล แล้วก็จะแยก เฉพาะผู้ทำดี เขาก็จะคูณสองก็คือเอา หนึ่งพันแปดร้อย คูณสอง ว่าเราจะอยู่เป็นช่วงที่สองก็คือ กี่พันปีต่อไป จนกว่าเราจะครบ ห้าพัน ปี เราถึงจะท่องเที่ยวในจักรวาลนี้ ก็คือตัวเราก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ ไปไหน เหมือนดราก้อนบอล เหาะเหินเดินอากาศไปแบบนั้น ถ้าใครขี้เกียจไปก็นอนในแคปซูลอวกาศ ไปท่องเที่ยว ออกมาดูเฉยๆ เหมือนเรา ถอดกายแก้วพระนิพพานเอาไว้ที่ บางคนก็เอาไว้ป่าหิมพานต์ บางคนก็เอาไว้ชั้นดาวดึงส์ชั้นสี่ บางคนก็เอาไว้สระอโนดาต กายแก้วพระนิพพาน เราจะกลับคืนสู่กายแก้วพระนิพพาน เราก็ต้องทำกุศโลบายให้มีเมืองแก้วพระนิพพานอยู่บนพื้นฐานธรณี